สวัสดีครับผมวันนี้ผมติงลี่อ่อนศิลาครับและทีมงาน ข่าวละหานทรายทีวีครับผมวันนี้ มีข่าวหนึ่งนะฮะที่ ชาวบ้าน ท่านได้แจ้งเข้ามานะครับข่าวคนหายนะครับคนหายตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านดอนงามพัฒนานะครับตำบลตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณแม่ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อรัฐ จัตุชาติค่ะ
คุณแม่รัตน์จตุชาตินะครับอยากให้เราช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ก็อยากให้ช่วยติดตามแหละจ้ะ เรื่องลูกหายจ้ะ
ลูกสาวนะครับลูกสาวหาย
ลูกสาวหาย
คุณแม่ครับลูกสาวกี่ปีแล้วครับ
40 ปีพอดีเลยจ้ะ
40 ปีนะครับอายุ40
จ้ะ
ปีหายไปกี่วันแล้วครับ
หายตั้งแต่วันที่ 4จ้ะ
วันที่4-5 วันแล้วเนาะประมาณนี้ครับหายไปทางไหนครับแม่
จ้ะ 4-5 ไปทางตะเปกนี่จ้ะ
ทางตะเป๊ก
จ้ะ
ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ 3:30 ออกไป
3:30 3 โมงเย็นเนี่ยเนาะ
จ้ะ 3 โมงเย็นเนี่ย
ออกไปเขาออกไปไหนครับบอกไหมครับ
ไปโอนเงินกับเซเว่นน่ะ
อ๋อไปโอนเงิน
จ้ะ
ครับผมไปคนเดียว
ไปคนเดียวจ้ะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไป
ขับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ก็ไม่ได้แต่งตัวดีเดแต่งชุดไปหาพักน่ะจ้ะ
ครับ กระชุดธรรมดาแล้วเขาได้บอกว่าไปไหนไหมครับ
จ้ะ บอกไอ้น้องคนนี้แหละให้ไปโอนเงิน
แค่ว่าโอนเงินอย่างเดียว
จ้ะ
แล้วก็ หายไปเลยเหรอครับ
หายไปเลยไม่กลับบ้าน
แล้วเขาได้เอาโทรศัพท์อะไรตามด้วยไหม
เอาไปก็โทรไม่ติดแต่ฝากข้อความ
อ๋อมันจะฝากข้อความไป
ถ้าหายทั้งรถทั้งอะไรเลยไม่มีเลย
รถก็หายด้วย
หายด้วย
รถก็หายโทรศัพท์ก็หาย
จ้ะหายทุกอย่าง
น้องเขาชื่ออะไรครับแม่
ชื่อพัตกร จัตุชาติจ้ะ
พัฒกรสุชาติชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่น
ชื่อเพ็ญจ้ะ
เพนคุณแม่ได้ไปแจ้งความนี่ครับ
ไปแจ้งแล้วจ้ะ
แจ้งความแล้ว
จ้ะ
แล้วทางเจ้าที่ว่าไงครับ
เขาก็ประสานที่ว่าโทรศัพท์ที่ขึ้นมา เขาก็นั่นดูเขาว่าทางไปทางสระแก้วก็ฉันก็ไม่รู้เรื่องเลย
ฮะโอ้ เขาดูติดตามโทรศัพท์
จ้ะ
ว่าไปทางสระแก้ว
จ้ะ
โอ้ไปไกลกันนะ
ก็ไม่รู้อะไรจักอย่างจักมันจะเป็นยังไงจ้ะ
ครับ แล้วเขามีเพื่อนไหมครับเพนน้องเพนมีเพื่อนไหมอยู่แถวนี้
ไม่มีหรอกจ้ะ
แล้วนิสัยของลูกสาวเป็นไงแม่เป็นยังไง
ก็เป็นคนไม่ค่อยจะพูดดอก
ร่าเริงแจ่มใสอะไรไหม
ไอ้ขี้เล่นระเริงก็ร่าเริงอยู่ดอกแต่ว่ามันต้อง
ครับ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะฉันก็ไม่รู้เงื่อนงำเนี่ย
อืม แล้วก่อนไป ทะเลาะกับพ่อแม่อะไรไหมครับ
ไม่จะทะเลาะกันเลย
ไปหายไปเลย
จะหายไปเลยธรรมดาก็เซเว่นตะเปกเขาออกเขาออก
อ๋อครับ
จะไอ้วันนั้นไม่มีกลับมาเลย
ก็ไม่กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาเลย
4-5 วันแล้ว
จ้ะ
ครับคุณแม่อยากฝากอะไรถึงถ้าน้อง
โอ้ย ฉันอยากฝาก
ได้ เห็นครับคุณแม่อ่ะ
ถ้าเห็นก็ขอให้แจ้งเบาะแสมาด้วยเถอะแม่ทนที่ไม่ไหวแล้วทำยังไงได้ขอร้องให้ช่วยด้วยเถิด
ครับผม ครับผมทำทีมงานละหานทรายทีวีก็จะเป็นอีกแรงใจหนึ่งนะครับที่จะ ช่วยให้น้องเพนได้กลับมานะครับแล้วก็ขอเขาเรียกว่าให้ทางราชการช่วยด้วยเนาะ
จ้ะจ้ะ
ทางโรงการตำรวจทางอะไรต่างๆที่อยากจะช่วยเหลือทาง บ้านดอนงามพัฒนา
จ้ะจ้ะ
นะครับติดต่อได้เบอร์คุณแม่มีเบอร์ไหมครับ
มีจ้ะ
เบอร์อะไรครับจำได้ไหม ครับ ครับผม
080-721-0932
ครับผมครับผมครับผมก็ขอให้คุณแม่สมหวังครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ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 